Aqua วี เอส Inferno นะครับผมนะพร้อมแล้วจัดเลยฮะ มาฮะท่านผู้ชมนะเปิดฝาเลยฮะ ดูครับท่านผู้ชมว่ารอบนี้จะลั่นหรือเปล่านะฮะโอ้โหมาว่ะอิตาลีเฮ้ยได้ลุ้นว่ะเอาว่ะ ซี เอ็ม ท่านผู้ชม และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้มีหลุด spoil หรือว่าจะเป็นข่าวสารพวกอัปเดตกิจกรรมต่างๆพวก Legacy หรือว่าพวกเป็น Ragnarok ที่จะมีเข้ามาท่านผู้ชมรวมถึงพวกไอคอนใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวนี้จะเหมารวมกันในคลิปเดียวเลยนะก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมอ๋อมันถึง หนึ่งหมื่น sub ไวๆนะท่านผู้ชมนะกับช่องเล็กช่องนี้ฝากกันไว้ด้วยทุกคนใครยังไม่กดฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตรงนี้กันหน่อยนะฮะโอเคนะฮะในส่วนของพวกแต้มกิจกรรมต่างๆว่ายังเหลืออะไรที่น่าสนใจกันอยู่นะตรงนี้นะไอ้พวกแพ็คต่างๆก็อย่าลืมมารับของรางวัลกันได้นะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ในส่วนของกิจกรรมนะฮะภารกิจรางวัล login ประจำวันนะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดก็เดี๋ยวใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะแจกอะไรเหมือนกันนะวันนี้ก็ได้เป็นแพ็คพื้นฐานเหมือนเดิมนะฮะ ดูท่านผู้ชมนะฮะ โอเคโอ้โหได้เอียนลัสว่ะแล้วก็ในส่วนของอ่า รางวัล login mobile นะผมเป็น เอฟ ซี วาย Store นะฮะก็อย่าลืมมารับ reward รายวันไปได้นะผมเคยทำคลิปสอนมาแล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่ดูก็ไปเลื่อนดูกันได้วิธี login ต่างๆนะท่านผู้ชมนะก็กดเข้าไปเลยนะลิงก์ต่างๆผมทิ้งไว้ให้เช่นเคยนะครับผมนะโอ้โหวันนี้ได้ห้าร้อยเพชรแดงด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเค ส่วนพวกอ่าหลายๆคนถามเข้ามาพวกไฮไลท์เนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูให้นะในส่วนของอ่าการฉลองอ่าเฟสต้าจูนิต้ายังอยู่เหมือนเดิมนะใครยังไม่รับของรางวัลนะฮะเนี่ยมันจะไล่เรียงตามวันนะนี่นะเดี๋ยวผมกดรับไปเลยผมก็ไม่ได้รับหลายวันนะ สามสี่ วันนะตรงนี้นะ นี่ฮะแจกเป็นพวก แพ็คนักเตะต่างๆนะฮะท่านผู้ชมนะในส่วนของอ่าเฟสต้าจูนิต้าเนี่ยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเพชรแดงสองร้อยนะฮะแล้วก็มีแจกทางด้านของมัตเชลาโน่อีกหนึ่งตัวนะฮะโอ้โหบอกเลยว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็จะครบแล้วนะแล้วก็ต่อไปก็จะแจกเป็นในส่วนของเพชรแดงสองร้อยแล้วก็จะปิดท้ายด้วยทางด้านของซิโก้เป็น ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่นะแจกมาฟรีก็ดีกว่าเราไม่ได้รับอะไรเลยนั่นเองครับผมนะโอเคนี่เลยนะผู้ชมนะในส่วนของไอคอนเนี่ยที่จะมีเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะเป็นตัวแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของซลาตันอิบราฮิโมวิชนะฮะที่จะมีเข้ามาเป็น เอส ที นะก็จะเข้ามาสู่เกม FC Mobile ครับผมนะพวก เอฟ ซี ยี่สิบห้า อะไรเงี้ยผมว่าก็มีข่าวลือว่าน่าจะเข้าแล้วถ้าเกิดเข้าพวก เอฟ ซี ยี่สิบห้า อะไรแล้วเนี่ย FC Mobile ก็ไม่น่าจะ รอดครับผมยังไงก็เข้าตามกันแน่นอนนะผมก็จะเป็นเนสต้านะตัวต่อไปฮะแล้วก็ทางด้านของอ่า จี เค นะผู้ผู้รักษาประตูคานนะฮะโทนี่โครสนะผมนะเก้าสิบนะเป็น ซี เอ็ม นะแล้วก็ตอตตินะฮะแล้วก็มาเซโรนะหลายๆคนที่รอมาเซโรน่าจะมาผมนะเคอ่าทางด้านของคีเอเรนี่นะครับผมแล้วก็ทางด้านของอ่าบากุมชานะก็น่าจะตามนี้แหละท่านผู้ชมในส่วนของอ่าข่าวลือนะอันนี้ผมยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกว่าแค่เป็น new icon ที่จะมีเข้ามาในปีนี้นะครับผมต่อจากพวกการ์เบลนะที่จะมีพวกลิขสิทธิ์ในส่วนของอะไรต่างๆนะอัปเดตน่าจะมาแน่นอนในส่วนของอ่าไอคอนใหม่ๆต่อมาต่อจากพวกการ์เบลมาแน่ครับผมเดี๋ยวรอ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ถ้ามีหลุด spoil ต่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชม เช่นเคยนะครับผมนะประมาณนี้ประมาณโอเคต่อไปเป็นในส่วนของกิจกรรมที่จะมีเข้ามานะท่านผู้ชมนะต่อจาก Aqua วี เอส Inferno นั่นคือทางด้านของ อ่า Defending Legacy นั่นเองครับผมนะซึ่งน่าจะมาต่อๆกันเลยนะครับผมนะช่วงประมาณอ่าเดือนกรกฎานะช่วงวันที่สามนะไอ้ในส่วนของ Legacy เนี่ยเหมือนมันจะมีบอกเป็น part มาแล้วนะครับผมนะก็เริ่มวันที่สามเลยนะอ่า chapter แรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของพวกกิจกรรมหลักนะฮะก็จะมีทั้งหมดห้า chapter นะกิจกรรมหลักหนึ่งแล้ว chapter ที่สองเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นเชลซีอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับอะไรนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีพวกแกลเลอรี่แล้วก็เป็นยูเวนตุสแล้วก็ทางของเรอัลมาดริดนะซึ่งผมคาดไว้เนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับพวกตำนานนะฮะซึ่งน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะครับผมนะเหมือนจะให้เราเล่นเป็นพวกกิจกรรมแลกรับนักเตะหรือว่าอะไรเงี้ยให้เล่นแมตช์แล้วรับนักเตะอะไรเงี้ยผมว่าคล้ายๆพวกกิจกรรมอะไรว่าที่เป็น ตำนานก่อนอะก่อนที่จะมีพวกนี้ที่แจกเป็นอ่า อาร์ ไนน์ แล้วก็แจกพวก ยู ซี บี โอ อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นคล้ายๆประมาณนั้นนะครับผมนะ นี่นะฮะก็จะมีพวก Milestone มีอะไรต่างๆด้วยนะครับผมนะเขาบอกว่าในส่วนของ main หลักเนี่ยมันจะมีเป็น Milestone Unlock นะครับผมนะเป็นแล้วก็เชลซีเนี่ยก็เหมือนจะให้เราเล่นเป็น chapter ต่างๆแล้วก็ปลดล็อก Milestone อีกเช่นเคยเพื่อรับแต้ม Legacy Point นั่นเองครับผมในส่วนของรอบนี้นะส่วน Gallery เนี่ยเขาบอกว่าอ่าจะมีทั้งหมดให้เราเลือกอ่าเป็นสาม item นะฮะมีนักเตะหนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยหกแล้วก็หนึ่งร้อยหกนะครับผมนะส่วนนักเตะยังไม่ยังไม่ไปถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะในส่วนของอ่า Legacy กิจกรรมนี้นะฮะแล้วก็ chapter ที่สามเนี่ยอ่าเหมือนเป็น Carnival Remember นะซึ่งผมก็ต้องรอดูเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะฮะซึ่งมันไม่ยังไม่ได้มีเปิดเผยภาพมาเพิ่มเติมนะถ้าเกิดมีมาแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับผมนะก็น่าจะหลักๆประมาณนี้แหละแค่รู้ไว้น่าจะมีเป็นห้า chapter มีเป็นพวก main หลักพวกเชลซียูเวนตุสแล้วก็เรอัลมาดริดอะไรเงี้ยน่าจะเป็นให้เล่นกิจกรรมแหละผมคิดไว้นะเดี๋ยวรอดูภาพเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับผมนะส่วนหลายๆคนถามเข้ามาว่า โอ วี อาร์ จะไปถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตอนไหนเนี่ยก็น่าจะเป็นกิจกรรมนี้ผมนะ Ragnarok เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสอง part นะท่านผู้ชมนะที่สปอร์ตอ่า spoil ไปนะท่านผู้ชมนะโอเคนะก็ จะสุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะฮะ ในส่วนของกิจกรรม Ragnarok ที่จะมีเข้ามาใหม่ก็น่าจะต่อจากพวก Legacy เลยนะท่านผู้ชมอาจจะช่วงประมาณกลางๆเดือนอ่ากรกฎาประมาณนี้เดี๋ยวรอดูว่า Legacy มันมาเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมแบบไหนกิจกรรมเล็กหรือกิจกรรมใหญ่ท่านผู้ชมก็จะลองรอดูติดตามกันอีกทีหนึ่งนะฮะประมาณนี้เขาบอกว่าอีเวนต์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณ ยี่สิบหก กันยายนปี ยี่สิบสาม นะผม Stars of เอฟ ซี Mobile นะฮะกิจกรรมตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรสักอย่างเป็นเริ่ม อ่าเป็นพวกอ่าสีเขียวๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นที่จะมีพวกปัปเป้พวกซอนทังมินการ์ดเขียวนะครับ โอ วี อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะฮะแล้วก็มาต่อที่ ที โอ ที วาย ยี่สิบสี่ นะฮะช่วงประมาณอ่าเดือนอ่ามกราคมนะปี ยี่สิบสี่ นะก็สุดที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็มี ที โอ ที เอส นะช่วงนั้นนั้นนะที่โยฮันคัพโหดๆนะคัพ ที เอส นะฮะเก้าสิบเก้า นะฮะตอนนั้นนะ โอ วี อาร์ สูงสุดนะฮะแล้วก็มียูโรนะที่พวกมูเซล่าอะไรต่างๆนะฮะปัปเป้ถาดปัปเป้ถ้วยนะย้อนรอยกันหน่อยช่วงนั้นนะก็มาสุดที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะแล้วก็มี Anniversary กิจกรรมสีเขียวนะช่วงกันยาสุดที่หนึ่งร้อยสามที่กระเบลมาช่วงนั้นนะฮะแล้วก็มีบัลลงดอนะฮะหนึ่งร้อยห้าที่มีกุดิตเข้ามาใหม่นะฮะช่วงนั้นนะบัลลงดอนะฮะมีพวกใครอะโยฮันคัพปะตอนนั้นนะฮะแล้วก็มาที่ ที วาย นะฮะ ที วาย ปีห้าสุดที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะที่ล่าสุดผ่านไปก็จะเป็น ที โอ ที เอส นะผมนะยี่สิบห้าที่แจกนักเตะมาค่อนข้างเยอะสุดที่หนึ่งร้อยเก้าแล้วก็คาดการณ์ว่าในส่วนของ Ragnarok เนี่ยวันที่สิบถึงอ่ายี่สิบห้าช่วงกรกฎาเนี่ยก็น่าจะมาที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะก็น่าจะตันที่ประมาณนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะเดี๋ยวรอดูแหละว่าช่วงไหนถ้ามันตันเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีการรีเกมแต่ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าจะไปสุดที่เท่าไหร่ในส่วนของ เอฟ ซี Mobile ภาคนี้นะครับผมนะฝากไว้ด้วยประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ กิจกรรมอัปเดตต่างๆก็น่าจะครบถ้วนนะท่านผู้ชมนะก่อนจากกันไปแน่นอนวันนี้เราขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะฮะวันนี้จะจัดในส่วนของ สามพัน เพชรแดงนะรุ่น หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยเก้า อควาเวียสอินฟโนนะครับผมนะพร้อมแล้วจัดเลยฮะ มาฮะท่านผู้ชมนะเปิดแบบนี้นะช่วงเที่ยงๆก็น่าจะดีอยู่ฮะโบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้พร้อมแล้วปัดขวาเลยฮะ ดูครับท่านผู้ชมว่ารอบนี้จะลั่นหรือเปล่านะฮะโอ้โหมาว่ะอิตาลีเฮ้ยได้ลุ้นว่ะเอาว่ะ ซี เอ็ม ท่านผู้ชมขอโอ้โหนาโปลี ใช่วะ ลาซิโอปะร้อยห้าครับผมนะ โอ้โหโรเวล่าใครวะเนี่ย ไม่ใช่นาโปลีนะน่าจะลาซิโอครับผม <laughs> น่าจะลาซิโอน่าจะลาซิโอโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับพวก กิจกรรมต่างๆรวมถึงพวกอัปเดตนะน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะสุดท้ายครับผมนะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันฮะ